อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นสองตัวบนเนาะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกจากคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ เด่นสองตัวบนนะครับเนาะ อ่ะสูตรในการคิดคำนวณนะครับ อ่ะสูตรในการคิดคำนวณนะครับ หลักสิบบวกกัน หนึ่งครั้ง หลัก สิบล่างบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งสูตรถัดมานะครับ หลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกหนึ่งบวกสามบวกสามเนาะ มาเริ่มเลยนะครับ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ สิบบวก เจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับสี่บวกกันสองครั้งสี่ สองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็น สิบบวกสามเป็นสิบสามบวกสามเป็นสิบหกนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาสามตัวบนออกหนึ่ง สอง หก สองตัวล่างออกห้า สองนะครับอ่ะสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ หลักสิบหน่วยบนนะครับคือสองกับหกสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับสอง กับหก มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง นะครับ สิบสองบวก สี่เป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็น สิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับสองบวกกันสองครั้ง นะครับ สอง สองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่บวกสามเป็น สิบเจ็ดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนออก เจ็ด หก สี่ สองตัวล่างออกห้า เก้านะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ หลักสิบหน่วยบนคือหกกับสี่นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับหก กับสี่ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกนะครับ สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่ง เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับสูตรถัดมา เก้าบวกกันสองครั้งเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกสี่ สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามบวกสามเป็นยี่สิบหกบวกสามเป็นยี่สิบเก้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหก หก เก้า สองตัวล่างออกสอง สองนะครับ อ่ะสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ หลักสิบหน่วยบนคือหกกับเก้าเนาะสูตรที่เราคิดคำนวณหก เก้ามานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ บวกหนึ่งเป็นสิบห้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับ สองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ บวกสามเป็นสิบเจ็ด บวกสามเป็นยี่สิบนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนนะครับออกหนึ่งศูนย์สี่ สองตัวล่างออกห้าหก นะครับอ่ะสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ หลักสิบหน่วยบนนะครับคือศูนย์กับสี่สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับศูนย์กับสี่ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับเนาะ ศูนย์ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ นะครับสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็น สิบห้าครับอ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับหกบวกกันสองครั้งหก สอง สิบสอง สิบสองบวกสี่เป็น สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด บวกสามเป็นยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสามนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาสามตัวบนออกห้าศูนย์เจ็ด สองตัวล่างออกศูนย์เก้านะครับหลักสิบหน่วยบนคือศูนย์กับเจ็ดนะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับศูนย์ กับเจ็ด มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ นะครับ ศูนย์บวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ ห้านะครับเนาะ เก้าบวกกันสองครั้งเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ด สิบแปดบวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก บวกสามเป็นยี่สิบเก้าบวกสามเป็น สามสิบสองนะครับเนาะ อ่ะนะครับเราก็จะได้นะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก สี่ เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า เก้า ห้า สอง นะครับ อ่ะสถิตินะครับ ฮานอย เด่น สองตัวบน วันที่ วันที่สองขีดหนึ่ง ห้าหกสามนะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน อ่ะที่เข้ามาทำการรับชมเนาะคลิปการคลิปนอนในวันนี้นะครับอ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนอกคลิปการคิดคำนวณ แนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ